สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สาวปอตรี จัดการอาจารย์ปู่วันนี้ไปชมสาวปอตรีครับปรบมือต้อนรับสาวปอตรีด้วยครับ กระดานที่หนึ่งครับ โปรแกรมอาจารย์ปู่นั้นสุดยอดนะครับ แต่ว่าคราวนี้สาวปอตรีสามารถจัดการได้เป็นยังไงครับ จัดการได้กี่กระดาน สาวปอตรีศึกษาวิทยายุทธของ อาจารย์ปู่มาหลาย หลายเกมแล้วครับ หลายครั้งที่สาวปอตรีท่านนี้มานะครับ ให้กำลังใจสาวปอตรีด้วยนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวก็เล่นงานอาจารย์ปู่แล้วนะครับ อาจารย์ปู่จะมีแผนไหน จัดการสาวปอตรี หรือไม่นะครับ ตรงนี้อาจารย์ปู่พลาดแล้วนะครับ มาอย่างนี้ถือว่าพลาด ขั้นต้นแล้วครับ มาตรงนี้ อาจารย์ปู่ต้องหลบเข้ามุมแน่นอน อืมครับ สาวปอตรีทะลุทะลวงไป ที่จะเข้าฮอตนะครับ อาจารย์ปู่ก็ต้องหาทางที่จะเข้าฮอตเหมือนกัน อันนี้เป็น โปรแกรมสำเร็จรูปของอาจารย์ปู่นะครับ อย่างนี้ก็สาวปอตรีก็ รู้ทางนะครับ เปิดกินฮอต เรียบร้อยแล้วนะครับ กระดานนี้ถ้า จัดการอีกตัวหนึ่งก็สองตัวที่เหลืออยู่ก็ ไม่สามารถที่จะผ่านเส้นทางเส้นกลางนี้ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะจับ อาจารย์ปู่แพ้แล้วนะครับ ดูนะครับ อาจารย์ปู่จะหลบไปทางไหน นะครับยังไงก็ผ่านเส้นกลางนี้ยาก ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ สาวปอตรีแฟนคลับมหาเก้านะครับ ให้กำลังใจกัน นี่ครับ ผ่านเส้นทางนี้ไม่ได้ครับ ดูนะครับอาจารย์ปู่ไปที่ไหน ครับอาจารย์ปู่ไม่มีที่ไปแล้วครับโดนกิน จบแล้วครับกระดานนี้นะครับ สาวปอตรีขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สอง ครับดูหมากฮอตก็ดูให้สบายนะครับ สบายๆใน ภาวะที่ เครียดๆนิดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม รถบัสถูกไฟไหม้เหล่านี้นะครับ เป็นข่าวร้ายที่เราไม่อยากได้ยิน มาชมหมากฮอตให้สบายๆใจนะครับ ไม่ให้เครียด อืม มาอย่างนี้ก็เข้าทาง สาวปตรีอีกครั้งนะครับ สาวปตรีต้องโยนให้กิน เนี่ยโยนให้กินแล้วนะครับ เปิดทางให้แลกกินสอง เตรียมการที่จะเข้าฮอต นี่นะครับ แต่ปู่มานี้ก็เปิดทางให้กินแล้วก็ถูกกินคืน สาวปตรีก็เข้าฮอตสบายนะครับ กระดานที่สองนี้ก็คงจะ ไม่เสมอก็ชนะแล้วครับ สาวปตรี นะครับ แลกไหม ไม่แลกนะครับ นี่ครับ เดินอยู่นี่นะครับ เดินอยู่เส้น เส้นเดียว เส้นกลางเส้นเดียว ฉากไปฉากมานี่ก็ อาจารย์ปู่ก็ไป ไม่เป็นแล้วนะครับ หรือว่าอาจารย์ปู่ก็หมดทางไป หมากฮอตขั้นเทพเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ที่ จัดไว้สำหรับผู้ที่ต้องการฝึกวิทยายุทธ กินเป็นครับ กินเป็นก็ไม่โดนกินสอง ครับ ตอนนี้ แลกค่าฮอตแต่ว่า หมากก็เหลือน้อยกว่านะครับ หมากเหลือน้อยกว่าแล้วก็คงจะต้อง ปรับให้แพ้แหละครับ สุดท้ายเพราะว่าเดินยังไงก็ ไม่สามารถที่จะสกัด ได้นะครับ สาวปตีหนีออกไป สองศูนย์ ครับ มาชมกระดานที่สามต่อไปเลยครับ จัดการอาจารย์ปู่ได้สองกระดานแล้วครับ สาวปตรี ท่านต้องการอยากเล่นหมากฮอตก็ ลองโหลดโปรแกรม หมากฮอตขั้นเทพหมากฮอตออนไลน์ มาเล่นนะครับ ในโทรศัพท์ของท่านหรือว่าใน iPad ของมหาเก้าที่ใช้เครื่อง iPad นะครับ เครื่องใหญ่หน่อยก็ ถนัด นะครับ สำหรับผู้เล่นก็ติดต่อให้ มาเล่นทดสอบทดลองฝีมือ นะครับ หลายๆท่านก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านทุกท่านนะครับ หลายๆท่านเล่นไม่ผ่าน เมื่อเล่นไม่ผ่านก็ ไม่ ให้ออกสู่อากาศนะครับ ต้องเล่นผ่านเท่านั้นจะผ่านกี่กระดานหรืออย่างน้อยชนะ ชนะนะครับ เสมอยังไม่อยากออกเลยครับยังไม่อยากให้ออก ให้ให้ชนะแต่จะชนะกี่กระดานก็ตามความสามารถนะครับ มาอย่างนี้ก็เข้าทาง สาวปอตรีอีกแล้วนะครับสาวปอตรีจัดการ หมากฮอตของอาจารย์ปู่ได้อีกครับ อืม ลำบากอาจารย์ปู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าฮอตยังไงนะครับ นะครับสาวปอตรีก็จะเข้าฮอตตัวที่สอง ซึ่งถ้าเข้าฮอตตัวที่สองได้ก็เท่ากับชนะนะครับเพราะว่าสามารถที่จะปราบ ฮอต ของอาจารย์ปู่ได้นะครับอาจารย์ปู่ก็จะเข้าฮอตไหม เข้านะฮะบางแผนที่จะเข้าเข้าไปแล้วก็ เท่ากับ เข้าไปตายนะครับพูดง่ายๆนะ อ่านะครับก็จะถูกฮอต ถูกฮอตแลก ให้กินแล้วก็กินฮอตอาจารย์ปู่จบนะครับในกระดาษนี้ ไม่รู้ไปยังไงจะผ่านเส้นตรงนี้ได้ไหม นี่นะครับถูกสกัดอย่างนี้สาวปอตรีจัดการ เยี่ยมมากนะครับอาจารย์ปู่ให้กินเส้นนะแต่ว่า เส้นแล้วจะ ต้องถูกเส้นอีกนะ เนี่ยเส้นอีกนะหมากเหลือ น้อยลงไปนะครับแล้วจะถูกเส้นอีก นี่ครับ กินตัวไหนก็กินตัวได้ได้หมดครับนี่นะครับเหลือตัวเดียวก็ ไม่รอดนะครับไปไม่ไหวสำหรับกระดานนี้ ก็ต้องปรับให้อาจารย์ปู่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้อีกในกระดานนี้นะครับ สาวปอตรีหนีห่าง สามศูนย์ ครับ มาชมกระดานที่สี่กระดานสุดท้าย วันนี้ชม ยาวๆสี่กระดานสิบเอ็ดนาที สาวปอตรีท่านนี้ ได้ใจนะครับ ให้เล่นเมื่อไรก็เล่นได้นะครับเพราะว่า มีพื้นฐาน และรู้ทิศรู้ทาง โปรแกรมหมากฮอตขั้นเทพ พอสมควรนะครับ นี่กับอาจารย์ปู่นะครับรองปรมาจารย์นะครับปรมาจารย์ที่หนึ่งคือเซียนเท่า เซียนเท่า อืมมาทิศทางจะเหมือน เกมที่ผ่านมาหรือไม่นะครับนี่นะครับ สาวปอตรีนี้มี ถ้าอาจารย์ปู่มาอย่างนี้ก็ โดนแล้วครับโดนอีกแล้วนะครับนี่กระดานสุดท้ายแท้ๆนะฮะ ก็จะ เป็นฝ่ายเข้าฮอต อย่างสะดวกโยธิน นี่ครับ เข้าไปแล้ว เส้นทางที่จะเดินของอาจารย์ปู่ก็ลำบากลงทุกขณะ นี่ครับ ยากครับ คงยากอาจารย์ปู่ที่จะผ่านเส้นนี้ได้ ภาษาปตรีศึกษามาเป็นอย่างดีนะครับ เดินจากไปจากมายังไม่ยอมกินนะครับ ไม่ยอมกินใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรียกว่าหลบไปหลบมาก่อน จนกว่าจะกินแล้วได้เปรียบมากๆจึงจะกินขอบคุณทุกท่านที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับ โอ้คงจะแลกนะครับ อ่ากิน อาจารย์ปู่คงจะฆ่าฮอต แต่ว่าฆ่าแล้วหมากเหลือเพียงตัวเดียว จะเอาอะไรสู้ได้ล่ะครับ ตัวเดียวไม่มีตัวอื่นช่วย สาวปตรีก็จะเข้าฮอต เมื่อเข้าฮอตตัวที่หนึ่งได้ ตัวที่สองก็เข้าได้อีกนะครับ แล้วสุดท้ายก็ต้องเป็นสาวปตรีนะครับ จบเกมสาวปตรีชนะเบ็ดเสร็จ สี่ศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ